เริ่มกรีดตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกา 50 นาทีนะคะ ตอนนี้นะคะก็เวลา 16 นาฬิกา 30 นาทีแล้วนะคะ กำลังไหลดีนะคะ ผ่านมาชั่วโมงกว่าแล้วนะคะ อากาศเริ่มเย็นเริ่มไหลดีนะคะ เนี่ยแต่ละหยดนะคะ ที่เปลี่ยนเวลามากรีดก็คือฝนตกนะคะ ตกทั้งคืนทั้งวันนะคะ ไม่ไหวแล้ว ถ้าไม่กรีดก็คือท่อน้ำยางนี่ปิดไปเลยนะคะ โอกาสดีนะคะ ประมาณบ่ายโมงวันนี้นะคะ ฝนหยุดตกนะคะทำให้เปลือกต้นยางเนี่ยเริ่มที่จะแห้งนะคะ แล้วก็สามารถกรีดได้นะคะ พอประมาณเวลา 14 กว่าๆดิฉันก็เริ่มกรีดตั้งแต่ต้นแรกมายันต้นสุดท้าย ก็เสร็จที่ประมาณเวลา 15 นาฬิกากว่าๆนะคะ ก็เป็นอย่างที่เห็นเลยนะคะเพื่อนๆค่ะโซนนี้จริงๆแล้วไม่ใช่กรีดตั้งแต่เวลา 14 นะ มันไปจบที่เวลา 15 กว่าๆแล้วนะคะ เนี่ยนับไปอีก 4 ต้นก็คือเป็นต้นสุดท้ายนะคะ ต้นใหญ่นี่กรีดเป็นชุดสุดท้ายนะคะ เห็นไหมคะ น้ำยางไหลดีเลยนะคะ น้ำยางได้ที่เกือบจะครึ่งถ้วยแล้วนะคะ อากาศยิ่งเย็นยิ่งไหลดีนะคะ ถ้าจะไปกรีดช่วงดึกๆก็กรีดไม่ได้นะคะ ฝนอาจจะเทลงมานะและปกติก็ไม่ใช่เวลาที่จะมากรีดช่วงดึกด้วยสำหรับดิฉันนะคะ แต่สำหรับคนอื่นเขาก็กรีดช่วงดึกนะคะ แต่ถ้ามีปัญหาเรื่องฝนนะช่วงนี้ฝนมาบ่อยมากนะคะ มาไม่เป็นท่าเลยกรีดแล้วก็ถูกน้ำฝนเทนะคะ เสียนะคะ ไม่มีได้นะคะ มีแต่เสียกับเสียนะคะ ไว้ใจฟ้าฝนไม่ได้นะคะ ช่วงนี้นะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยนะ ใครมีใจก็กรีดตามไปเลยนะคะ 14 นาฬิกาน้ำยางเริ่มไหลแล้วนะคะ พอลากยาวมาถึงประมาณ 15 16 17 น้ำยางก็จะไหลดีนะคะ ถ้าฝนไม่เทลงมาก็ทิ้งไว้จนกระทั่งถึง 2 ทุ่ม 3 ทุ่มแล้วก็มาหยดน้ำกรดเลยนะคะ รับรองค่ะได้น้ำยางเท่าๆกันกับช่วงดึกแน่นอนนะ อาจจะได้น้อยกว่าแต่ก็ได้นะคะ เป็นน้ำยางที่มีความข้นด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ให้การรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ